เน้นที่คำสาบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลงลึกที้อเลือดเรื่องเชื่อว่าเรื่อง the shape หรือว่าเรื่องแกะนะครับอ่าคข้อที่เดิมอ่านตามกูก่อน T H I S This ต้องอ่านให้ชัดชัดใช่ไหมคะใช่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  T H T H I S This T H I S

เซฟกะแออดแทชดับเบิลเอพีดับเบิลเเชฟเซฟกะแกอแชดับเบิเอฟเซฟกะกะสาม I ออมันมัน I อ HI T มันมัน I T I T มันมัน B I G B

W H I T E H I T E White White สีขาวสีขาว W W H I T E H I T E White White สีขาวสีขาว W W H I T E ไวท์สีขาวแจก G I V E G I V E Give ให้ G I V E G I V E Give ให้ G I V E G I V E Give ให้ But you a s us for us for us you ask us for us for us พวกเราพวกเราเก้าได้เบยูโดยูดเออ W W O L Wall Wall ส W W O L W W O L Wall Wall ส W W O L W W O L Wall Wall อน B A D Y B A D Y แม่เด็กแม่บี B A บีวายเบบีเทารกทารกบีแอบีวายบีแอบีวเทารกทารกสิบแอร์เซแลเอลเคลาเลเรียกเรียก CA แอลเซแลเคลาเคลเรียกเรียก CA แอลเซแลเคลาเคลเรียกเรียก12บสองออลเอมบ

e y d a y ปอกมันเจ็บเซ s a y s a y เซพูดพูด s a y s a y Say พูดพูด s a y AY วาพูดพูดเศรษาบ B บี B ัอแบแบแกะร้องแกะร้องบอแบแบแกะร้องแกะร้อง B อแบแบแกร้องแกะร้อง The sheep แกะ t h i s is a s h e e นี่คือแกะหนึ่งตัว It is big and white มันใหญ่และขาว It g i v e s us wool มันให้ขนสัตว์กับพวกเรา กับพวกเรา i อส b บเบเ b ส b บเบอิสคาวด์อิสคาวอารามอารามทารกของมันทารกของมันเรียกว่าเรียกว่าลูกแก่เดซแเดซแแบแบพวกมันพวกมันพูดว่าพวกมันพูดว่าแบแบ is A shape t บเ s ชแยบเดทเ t ส A อันไว้เก็บส s อั b สโบ b ์อัสเบเบอ d นส l อนอดลแอมอัน y e อโอเคครับลอกครับ